ข้อ 1ดำเนินคดีแกนนำเยาวชนปลดแอกและคณะเยาวชนปลดแอก ให้ถึงที่สุดและไม่ให้ประกันตัวโดยใช้มาตราม.16 เพราะว่า เยาวชน ถ้าเราใช้ม.12 มันจะทำอะไรมันไม่ได้เลย มันจะลี้ภัยมากกว่า ข้อ 2ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญโดยสิ้นเชิงเพราะรัฐธรรมนูญ เลือกตั้งโดยพวกเราเองลงคะแนนด้วยพวกเราเองไม่ใช่หมาตัวไหนลงคะแนนให้พวกเรา ข้อ 3จัดการพวกหมิ่นสถาบันทางออนไลน์หรือทางตรงและทางอ้อม ข้อ 4หักคะแนนประพฤติ นักเรียนนักศึกษาใดที่ไปชุมนุมกับเยาวชนปลดแอกและคณะประชาชนปลดแอกและไม่ให้ทุน และไม่ให้เข้าทำงาน ขอโทษ 5